พี่ครับแล้วเนี่ยมันไม่มีแบบว่าออกนอกเส้นทางอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับ
เส้นทางเดินมันชัดไงคนใช้ประจำไงแล้วก็ เอ่อหน้าล่องแก่งในคนเดินปีนสองสามหมื่นคนอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ๋อ
มัน มันโล่งเตียน
มันก็เลยกลายเป็น
มันเตียนหมด
ทางเตียนเลยว่างั้น
ใช่
แถวนี้มันจะมีสัตว์ป่าไหมครับพี่
ก็มีเหมือนกันครับ
อาทิเช่นอะไร เอ้ย
ก็พวกเก้งพวกกวางพวก
พวกเก้งกวางก็อยู่แถวนี้นะครับ
นี่แหละ
อันนี้ครึ่งทาง
ครึ่งทาง
โอ้โห นึกภาพตอนที่แบบว่าน้ำมันมาเยอะคือแบบ
ใช่ใช่
ตรงนี้นี่คือเป็นแบบน้ำหมดเลย
ครึ่งทางครับล้างหน้าล้างตาก่อนได้
พักผ่อนแล้วฮะ มันจะชมวิวเลย
เอาไหมน้ำประปาธรรมชาติ
ไหนปะ
เล่นน้ำเปล่า
ก็อยากอยู่
มีให้แช่ลงไปแช่น้ำ
เป็นสปาธรรมชาติเลยว่าไง
ใช่
โอ้
ดับเบิลยูที
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ
เดี๋ยวใช้ไม้ดีกว่าใช่ไหม
โอ้ ถึงนาที
เออ ดูทำเลก่อน
เอา เอาแบบว่าปลอดภัยอ่ะ ตรงนี้โล่ง
แก่งหินเพลิง
คือถ้าเราต้องรอให้มันเย็นกว่านี้ถูกป่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้มันก็ร้อนอยู่ดี
ตรงนี้เราก็แช่น้ำ
ใช่น้ำตรงไหนครับ
เนี่ย ลอง มาเป็นไงคุ้มไหม
พอดี ถือว่าคุ้มดิ
คุ้มมากอ่ะ
คุ้มดิ
เออเดินมาแบบอย่างนี้แล้วแบบเจออะไรที่แบบ
อืม
เป็นธรรมชาติขนาดนี้
แม้มาจากกรุงเทพอะเนาะ
อืม
เนี่ยแหละวันหยุดพักผ่อนของเรา
เป็นพี่ซูโม่กิ๊กนะครับมา มองไกลๆ เฮ้ยแต่ว่าตอนตอนที่มาดูในในเว็บไซต์นี่แบบ มันสวยมากอ่ะแบบแก่งตอนนี้คือน้ำแห้งแล้วไงแต่เสียดายไง
อืม
คือเหมือนเหมือนกับว่าเครื่องเล่นไอ้เนี่ยไอ้ที่อยู่ดีดรีมเวิลด์เคยไปป่ะเป็นแบบเฮอริเคนแบบเพราะร่องแก่งแบบอย่างนั้นเลยอ่ะ
อะไรครับ อ๋อเคย ไอ้ที่แบบว่า
แต่ว่า คิดดูว่า
ไหลลงมาเลยไม่ขึ้นนะ
คิดดูว่าแบบในสวนสนุกอ่ะมันมีแค่พื้นที่จำกัดไว้แต่ดูอันนี้ดิพื้นที่แบบสุดลูกขอสุดลูกหูลูกตาอย่างเงี้ย
เนี่ยสุดลูกหูลูกตาตรงเนี้ยพี่
เออ คือแบบ คือถ้าถ้าไปเล่นในแบบสวนสนุกแล้วแบบมันจะ
นะครับ
ก็รู้ไงว่าแบบว่าเออมันจะไปตรงนี้แล้วลงตรงนี้จบตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าตรงเนี้ย
อืมอ๋อแต่ล่องแก่งอันนี้มันจะแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ว่างั้น
อืมใช่สมมติว่าเราไปทางนู้นใช่ไหมแบบขึ้นหินอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกัน
อืมแล้วมันก็แบบว่าเหมือนสัมผัสกับธรรมชาติมากกว่าว่างั้น
อืม อืม ใช่ เฮ้ยนี่ชุดมึงนี่กะไปว่ายน้ำสาดอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยเรามาอ้าวเฮ้ย
เว้ยเก๋วะเนี่ย เฮ้ยยังไงเรียนไหม
ฮะ
เรียนไหม
ดีเป็นไงคุ้ม
คุ้มดิ
เหรอ
ที่มาไม่เสียเที่ยว
โหพี่ครับตอนนี้แบบว่า น้ำอย่างเงี้ยเป็นแหล่งน้ำที่แบบสัตว์ป่าลงมากินอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
อ๋อก็หน้าแล้งต้องลงมาเพราะว่าในป่ามันจะขาดน้
เหรอ
อืมมี
ำมันมันจะลงมาหาแหล่งน้ำธรรมชาติ
มีตัวอะไรบ้าง
เออมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
มีหมดอ่ะเก้งกวางหมีช้างเสือ
ฮะหมีก็มีเหรอ
นู่นช้างนู่น นู่น
ช้างอะครับช้าง
เห็นรอย มันมันกระทืบเครื่อง
กระกระทืบเครื่องคือแบบว่าข้างบนมีเครื่องอะไรวะครับ
คือตอนไอ้หน้าล่องแก่งเนี่ยเอ่อช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงไอ้พฤศจิกา เขาจะมีเครื่องปั่นไฟ
อ่าฮะ
อืม
เพื่อเวลาสูบเรือยาง เรือยางล่องแก่งลงไปอ่ะ
อืม
ก็จะใช้เครื่องปั่นไฟสูบมันจะได้เร็ว
อืมอืม
แล้วช้างมันลงมา
อืม
มันได้กลิ่นน้ำมันมันคงจะผิดผิดกลิ่น
คือไม่ชอบเขาไม่ชอบอะไรอย่างงี้
อ่าเขาเตะเครื่องพังเลย
อืม
ตัวนี้ก็ลงฮะลงลงอยู่ใกล้
อ่ะแล้วงี้เราตั้งเต็นท์อะไรเงี้ยเราจะโดนแบบน้ำเนี่ยเราตั้งเต็นท์อะไรเงี้ย
ๆไม่หรอกมันมันมีวิธีไง อ่า เวลาเวลาเรา เราไอ้ก่อกองไฟเนี่ย เราเราก่อเราก่อที่ใต้ลมใช่ไหมมันจะ ลมมันจะพัดไป
อืม
อ่าเวลาช้างมันได้กลิ่นไฟ อ่าได้กลิ่นไฟได้เสียงคน
อืม
หรือว่าสัตว์อย่างอื่นก็แล้วแต่ไม่กล้าไม่ไม่มีสัตว์กล้าลงมา
อืม
อย่างผมมาสองคนอย่างเงี้ยมาแค่แบบว่ามีแค่เสื้อผ้ามีแค่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว
ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมา
ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเหรอ
ไม่ต้องเต็นท์เต็นท์ทาง รีสอร์ทที่มี ลูกหาบพี่เตรียมอย่างวันนี้ น้องมาสองคนลูกหาบพี่มา สามคนรวมที่เป็นสี่คนที่สอง
ครับ มันที่มาเยอะกว่าอีก
ยิ่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้มใจ
คุ้มอีก
เพราะว่าเราต้องมาดูแลเรื่องอาหารการกินมาดูแลเรื่องการ
ครับ ใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะไรอย่างนี้
หา ใช้ชีวิตแล้วก็
มาคอยดูแลอะไร
หาอาหาร หาอาหารตามธรรมชาติเราเราจะหาปลาสดๆนะแต่ว่าการหาปลาเนี้ย เราอย่าใช้เหยื่อใช้ไอ้พวก เบื่อยาเบื่อนะ
ครับ
ห้ามเด็ดขาดนะ
อ๋อเพราะมันจะส่งผลต่อแบบระบบแถวนั้นเลย
ใช่ตัวเล็กตัวน้อยจะลอยลอยตายหมด
อือฮึ
เราจะจับแบบธรรมชาติใช้เบ็ดใช้ ตะข่ายกินนิดๆหน่อยๆพอกินเรา สี่ห้าคนกินสักเจ็ดแปดตัวปลามันจะหมดไหมแม่น้ำมันไม่หมดหรอก
อืม
ใช่ไหมฮะ
วันนี้มีใช่ไหมครับ มีใช่ไหม
มีมีแล้วเดี๋ยวจะสอนด้วย
มี สอน
อ่า
สอนทำอะไรนะ อันนี้อะไรครับเนี่ยกินได้ไหมครับเนี่ยมันคือ
อ๋อนี่ตะลิงปิง
มันคือตะลิงปิง
เขาเรียกตะลิงปิง
มันมันต้องจิ้มกับพริกกับเกลือครับ
จิ้มกับพริกเกลือพริกเกลือ
ถ้าไม่จิ้มมันจะเป็นยังไงครับ
ไม่จิ้มก็มันผัดฝาดเปรี้ยวหน่อย
ก็
มัน
ครับผม
เปรี้ยวมาก
อ่า
มันไม่ยมเลยครับ
รสชาติเหมือนแบบมะยมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ถ้าแบบคอเหล้านี่กินกับยาดองเนี่ย ใช่ไหม
ว้าว
ถูกที่สุด
ถูกที่สุดใช่ไหมครับ
มาถูกทางแล้วพี่
แล้วแบบว่ากินอย่างเงี้ยมันได้อารมณ์นะเว้ยแบบ กินแล้วอะกินแบบ
อ๋อแล้วก็มี มันดับ
แล้วมันคือแบบมันเปรี้ยวแล้วไงแล้วมันมันหวานเนี่ย
ดับเพลิงดับเพลิง
อืม
โอเคครับแล้วยังไงเดี๋ยวจะพาผมไปไหนต่อ
ไปลงตะข่าย
อ่ะพี่อันนี้คือทำอะไรครับเนี่ย คือคือดักปลาใช่ป่ะ คือแบบสอนหน่อยดิเป็นไง ต้องทำยังไง คือแบบขอขอทำเองแล้วมันมันยากเลยพี่ เกาะตรงไหนครับ
เดี๋ยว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 
<laughs>
ไปครับไปเลยไปหาน้ำตกเลย เอาลง
นั่งนั่ง โตแล้ว ยืนไม่ถึงอ่ะ ยืนไม่ถึง
เป็นไงบ้างครับพี่เป้ง
เอาไม้ไผ่ประกบด้าน
ก็
เมื่อกี้
ลงเลยเห็นปะเขียวอ่ะลงผิดไงแล้วแบบว่า ลงผิดแล้วกำลังจะเหยียบปุ๊บแล้วแบบมันเข้าร่องพอดีอะไรไงคือตอนนี้อาจจะแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวใครดูว่าเห็นที่ขาวๆอ่ะแต่แบบเขาจะแดงออกแดงมาอะไรเงี้ย
เออ
กำลังจะสนุกอยู่เลยแบบไม่เป็นไรชิวๆครับ
เอานะเอานะ
ใครมาที่นี่ก็ระวังนิดนึงเพราะว่า มันมันแอ่งมันมีแบบช่องหินอะไรเงี้ย ก็เดินก็ระวังนิดนึงแผลถอกเลย
แพ้ทอกเลย
ถอกเลย
เดี๋ยวไปทำแผลเดี๋ยวไปทำแผล
ว่า ทำอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อ ไอ้ ชาต้ม ข่าไก่ครับ
อ๋อต้มข่าไก่เหรอครับไก่ป่าป่ะครับเนี่ย
ป่า
ไก่ป่าเลยเหรอพี่โอ้นี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
อ่ะโมนมาจากว่าพี่
มามาไม่เคยมา
เอามาจากเอามาจากตลาด
ความ
เออเหรอครับวันนี้เรามีอะไรทำบ้างพี่มีทำอะไรกินกันบ้างครับ
คือมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องปกติของที่นี่ใช่ป่ะแบบว่า
เป็นเรื่องปกติ
มี
ปกติเรือคว่ำ
ต้มข่าไก่แล้วก็
ไอ้แบบเหยียบลงร่องอะไรอย่างเงี้ยธรรมดา
แปดคน ยำปลาป๋องอะ
ยำปลาป๋อง
ล่องแก่งเรือคว่ำ
ยำปลาป๋องเต็มที่เลย
นี่พี่พาผมมาที่ไหนครับ
อันนี้พามาที่มาของชื่อแก่ง แก่งหินเพลิง
อ๋อ
นะครับหินก้อนนี้คือ
คือยังไงครับ
มันเป็นเพลิงยื่นออกไปเห็นไหมครับ
เป็นเพิงยื่นออกไป
ไอเนี้ยเหรอที่เขาที่เขามาจากชื่อแก่งอะไรครับเนี่ย
อ่า ใช่ใช่อันเนี้ยหินหินมันเป็นเพลิงยื่นออกไปแล้วก็
อืม
ข้างล่างจะเป็นโพรง
ไหนครับ
อ่า หน้าแล้งนี่สามารถเข้าไปนั่งเล่นเข้าไปหลบฝนได้เลย
อ๋อ
อ๋อคือแบบว่าหน้าหน้าน้ำนี่คือแบบมันก็คือ
เออ ครับน้ำน้ำก็ระดับเกือบเกือบถึงใต้หินเนี่ย
น้ำ
ครับ
อ๋อ
แล้วนี้คือมันอยู่มานานนานมากเท่าไหร่ครับนานมากเลยใช่ไหมครับ
นานมาก นานมากจำไม่ได้
ไอหินไอหินพวกเนี้ยเกิดจากอะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นหินทรายครับ
หินทรายแล้วมันเกิดการแบบทรายแบบคือทรายจากแม่น้ำอะไรเงี้ยมันมาเรื่อยๆแล้วมันเกิดการทับถมขึ้นเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยใช่
กัดเซาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องนะครับ
ไหม อืม อ่า ไอ้แล้วได้ข่าวว่าตรงเนี้ยแบบมันจะมีแบบจุดพิพิชิตอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละ
อ๋อ
แต่ละ
ก็
มีตรงไหนบ้างพี่
ถ้าหน้าล่องแก่งหน้าล่องแก่งมันจะปล่อยเรือตั้งแต่จุดที่เราตั้งแคมป์ลงมาเรื่อยๆแล้วตรง
อืม คือทางดังนู้นใช่ไหมฮะ
นะฮะตรงตรงตรงนี้ก็จะเรียกอ่าผาสอง
ผาสองทำไมถึงถึงผาสองแล้วผาหนึ่งคืออะไรครับ
ครับ ฐานผาหนึ่งคืออ่าจุดที่กระโดดเล่นน้ำเมื่อเมื่อสักครู่นี้
ผาหนึ่งที่ลื่น อ๋อที่เมื่อกี้ผมขาแหกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้ว
อันนั้นอันนั้นจะสูงกว่านี้
เหมือนกับว่าอันนั้นคือเป็นจุดปราบเซียน
ใช่ใช่
ก็คือส่วน
เลยจะคว่ำ
ส่วนใหญ่ก็คือจะความตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็
จะคว่ำบ่อยตรงนั้นใช่
แล้วส่วนใหญ่จุดที่อันตรายอะครับที่เขา
คือผาสองคือตรงนู้น
อันตรายเขาเรียกหลุมดูดนะเขาเรียกหลุมดูด
เออ เรียกอะไร หลุมดูดเป็นยังไงครับ
มันเป็นเอ่อพวกเรือก็จะเรียกเล่นๆกันว่าเครื่องซักผ้า
อ่าฮะ
มันจะเป็นน้ำวน
แล้วลักษณะว่า
อ่าภาษาเรือเขาเรียกเอ่อเรียกเรียกว่าเอ่อน้ำวน นะฮะ
แบบดูดแบบว่าพอเรือมานี่แบบว่าวนอยู่กับที่อย่างนั้นอย่างนี้
เอาพอถ้าเอ่อมันจะดูดให้เรือคว่ำแล้วก็คนจะ
จม
จะอยู่กับที่
คนจะอยู่
เหมือนกับว่ามันเป็นคลื่นแล้วกด
อ่า ใช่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 เป็นเขาเรียกภาษาเรือเขาเรียกไฮโดรไลน์
เรือลงไปอะไรอย่างนี้แล้วมัน สาสาเหตุนี้มันเกิดมาจากอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อ่าเป็นน้ำมูลหน้าหิน
น้ำม้วนหน้าหินก็คือแบบว่าน้ำมันมาซัดหินไปแล้วมันก็ม้วน
น้ำม้วนได้
แล้วม้วนกลับ
กลับมา อ๋ออย่างนี้เอง
มันก็จะตีวนอย่างนี้ ครับคือวิธีแก้ก็คืออ่าว่ายน้ำออกมาจุดจุดนั้นสักประมาณเมตรสองเมตรก็ก็จะพ้น
ไม่เข้าไปใกล้มัน อืม
ว่ายน้ำหลุดออกมา
อืม
งั้นมันมันก็จะดูดเราอยู่กับที่
อืมคือเราก็ไม่ได้จมหรอกแต่ว่ามันก็จะอยู่ไปไหนไม่ได้อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย ก็เพลงมันบิ้วอ่ะ พี่เปลี่ยนเพลงหน่อยได้ปะ
บางทีเราอาจจะเครียดไม่ว่าจะเป็นงานปัญหามากมายในชีวิต รถติดเรื่องแฟนหัวใจของเราบางทีมันก็ต้องการให้เราชาร์จแบตให้มันเต็ม เพียงแค่เรากล้าที่จะออกมาจากกรอบเดิมทำตามเสียงหัวใจสักครั้งผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นรีสอร์ทที่หรูราคาแพงเที่ยวที่แพงๆพอกลับไปแล้วคุณต้องมานั่งเสียดายเงินที่ใช้เพื่อซื้อความฟุ่มเฟือยให้กับตัวเองดูอย่างพวกผมที่มาในทริปนี้ แทบที่จะไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมาเลยด้วยซ้ำเงินก็มีกันไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้จากทริปนี้ มันคุ้มค่ากับการที่ยอมออกมาจากกรอบมาชาร์จพลังหัวใจของเรา ให้พร้อมที่จะออกไปสู้กับความจริงที่โหดร้ายอีกครั้ง ขอบคุณสวนศักดิ์สุภารีสอร์ทที่มีทริปดีๆช่วยชาร์จพลังหัวใจให้พวกผม
โอ้โหเริ่มรู้สึกแล้วพี่
เฮ้ยมันสูงไปไหม
ตึงไว้ขาตึงไว้ตัวตรงๆตัวตรงๆ
พี่เฮ้ย
ตัวตรง
เฮ้ยขาอ่อนน่ะขาอ่อนจริงๆขาอ่อนจริงๆไม่เล่นได้ไหมเอาจริงๆอ่ะ
ขาอ่อนเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่เอา